สาระเร็ว channel สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกาแปลกนาฬิกาอะไรเอ่ย ให้ดูก่อนนะครับด้านหน้า Intel Fast Entertainment Solution นะครับ ตัวนี้เป็นระบบควอตนะครับ ดูด้านหน้าเป็นรูปอะไรเอ่ย ครับหน้าปัดนาฬิกานะครับ เป็นรูปคนขับรถนะครับขับรถเข้าไปในเมืองเนาะเห็นไหม ตัวนี้นะครับสามารถกดแล้วมีไฟนะครับ แต่ตอนนี้ระบบไฟเสียไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเอามาให้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเรือนพลาสติกนะครับกระจกก็ตัวนี้ก็ เป็นพลาสติกเหมือนกันนะ ตัวเรือนนี่ก็ขนาด 33 มิลนะครับ ดูแล้วปัดนะครับสวยๆนะตัวนี้พลาสติกจะไม่ได้ลอกออก ถ้าลอกออกก็จะใสกว่านี้นะครับ เรามาดูเครื่องกันนะครับ ด้านบนนี่เป็นระบบไฟเขานะครับ แต่ใส่ถ่านไปแล้วรู้สึกว่ามันจะเสียเนาะ ใช้ไม่ได้นะครับ เครื่องก็เป็นเครื่องดำนะครับ เครื่องก็ดีพอสมควรนะครับ เรามาดูฝาหลังกัน Intel ชัดเจนเลยนะครับ มาดูสายนะ ตัวนี้เป็นของมือสองนะก็เลยสภาพดูเย็นนิดนึง ครับของเก่านะครับ หาซื้อไม่ได้แล้ว สายก็เป็นสายยางนะครับ สกรีน รูปคนขับสกรีนรูปเดียวกันกับใจ ไอ้หน้าปัดนะครับ ไปดูเป็นรูปอะไรนะเป็นหัวคนใส่หมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็เป็น เบาะรถนะครับ แล้วก็เป็น จับ พวงมาลัยอยู่นะครับ อันนี้ก็เอามาให้ชมกันนะครับ ถ้าหากว่าทุกท่านนะครับ ชอบนาฬิกาที่แปลกๆนะครับ ช่องของเราก็จะมาลงให้ทุกท่านได้ชมกันเรื่อยๆนะ ชอบก็กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับสาระเร็ว channel วันนี้ไปกันแล้วนะครับ